สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นมินิค่ะ ก็ใครสนใจนะคะทัก ID Line หรือว่าดูรูปสินค้าได้ใน IG อยู่นะ ได้ใน IG ด้วยนะคะ ก็ ใน IG ก็จะมีกิจแจกบ่อยๆนะ อย่าลืมไปกด follow กันนะคะ แล้วก็มินินะคะ มีโปรอยู่นะ 10 แถม 3 20 แถม 6 นะคะ 30 แถมอะไรก็ว่าไปทักไลน์มานะ ก็จะมีเป็นแบบ นี่นะคะ เป็นอุ้งเท้าแมวค่ะ ก็จะเป็นสายยืดแบบนี้ให้นะคะ จะมีสีเหลือง สีชมพูอ่อนค่ะ สโลนะ สีชมพูเข้ม สีขนมปังนะคะ หรือว่าสีส้ม นะคะ สีเขียวแล้วก็สีฟ้าค่ะ แล้วก็จะเป็น มินินะคะ อันนี้จะเป็นมินิแพนด้า bun ค่ะ ก็จะมีโบชมพูโบแดงนะคะ อันนี้เป็นสีเขียว สีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวก bun เหลืองหรือว่า bun ขนมปังนะคะ bun เหลืองนะ ก็จะมีเป็นแพนด้า bun สีเหลืองนะคะ เป็นหน้าแบลนะคะ หน้าโกรธนะ แล้วก็หน้าเป็นหน้าไข่ขี้เกียจนะคะ นุ่ม slow นะคะ10 แถม 3 นะคะ 20 แถม 6 นะ เอ้ย20 แถม 8 แล้วก็จะเป็น bun ขนมปังค่ะนี้เป็น bun เลยนะ ไม่ใช่แบบแฮมเบอร์เกอร์นะ ก็จะเป็นขนมปังราดซอสแบบนี้นะคะ มีหลายหน้ามากๆเลย นี่ ก็อันนี้แบบนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ ได้มาน้อยเหมือนกัน นี่นะคะ ก็ ประมาณนั้นนะคะ จะเป็น bun เหลืองกับ bun ขนมปังนะ นี่ราคาเดียวกันนะคะ สามารถค้าแบบได้นะคะ ราคาส่งมีเป็นโหลเหมือนเดิมก็ 10 แถม 3 20 แถม 8 นะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ bun ค่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ราดซอสนะคะ ก็จะมีเป็นหน้ายิ้มแบบนี้ คือมีหลายหน้ามากๆเลยนะคะ ราดซอสนุ่ม slow นะนี้เป็นแต่แบบแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกโดนัทค่ะ อันนี้เป็นของออยนะ ก็จะมีทั้งแบบแพนเค้กนะคะ แพนเค้กราดซอสดอกไม้แบบนี้ก็จะมีหลายสีมาก แล้วก็จะเป็นโดนัทค่ะ แล้วก็เป็นโดนัทหัวใจนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะ ก็ detail นะคะ เนื้อเนียนมากๆเลยนะ นุ่ม slow ด้วย นี่นะคะ 10 แถม 3 20 แถม 8 แล้วก็จะเป็นโดนัทแฮมเบอร์เกอร์ เอ้ย โดนัทคิตตี้ค่ะ มีทั้งแบบโรย sprinkle นะคะ แล้วก็แบบราดซอสค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ด้วย มีหลายแบบมากๆเลย ทักมาก่อนได้นะคะ ก็ต่อมานะคะจะเป็นพวกนี้เลยค่ะ จะเป็นปังแผ่นนะคะ มีหลายแบบมากๆเลยนะคะ มีสีเขียว สีชมพู สีส้ม มีทั้งแบบแนวนอนแนวตั้งนะคะ มีหลายหน้าด้วยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมินิหมานะคะ มินิหัวหมา มีหลายสีนิ่ม slow ด้วย น่ารัก แล้วก็จะเป็นโดนัทมีหูแบบนี้ค่ะ มีหลายสีนะคะ ทั้งแบบราดซอสอะไรแบบนี้นะ โอเคค่ะ แล้วก็จะเป็นบันขาวค่ะ บันขาวกับปังปอนนะคะ ก็จะเป็นบันแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ที่เป็นสีขาว เอ้ย บันแพนด้าก็มีหน้าธรรมดาแลบลิ้นนะคะ โบแดงโบชมพูอะไรแบบนี้นะ นุ่ม slow นะคะ แล้วก็อันนี้มันเหลืออันสุดท้ายแล้วนะ เป็นบันขาวหน้าแบบนี้ นะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังปอนค่ะ ก็จะมีหลายสี อันนี้เหลือแค่นี้แล้วนะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นสายยืดให้เป็นปังปอนหน้ากุเดทามะนะคะ นี่เลย แล้วก็ไอเนี่ยก็เหลือเท่าที่เห็นแล้วนะ ที่เป็นแพนเค้กแบบนี้ นี่นะคะ ก็10แถม3นะคะ แล้วก็20แถม8ใช่ปะ20แถม8นะคะ ต่อมาจะเป็นราคาชิ้นละ20บาทค่ะ ก็โปรเดียวกันเลยนะ10แถม3 20แถม8นะคะ ก็จะมีเป็นหัวมิกกี้เมาส์ค่ะ มีหลายสีมากๆเลย มีหูด้วยเนี่ย มันน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะ โอเค นุ่ม slow นะ ดูดิ สีชมพู สีเหลือง สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นโบด้วยนะ เป็นตัวผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะเป็นโดนัทคุมะค่ะ อันนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ เป็นวัฟเฟิลนะคะ นุ่ม slow นะ แล้วก็จะเป็นมาการองค่ะ นี้จะเป็นมาการองหมีนะคะ มีสีฟ้า สีเหลืองนะ เท่าที่เห็นนะคะ นี่ มันน่ารักมากๆเลยอะ อยากเล่นเอง นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวหมีค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกกันว่าอะไร แต่ว่าเรียกตัวหมีนะ ก็จะมีเป็นเต็มตัวเลยนะคะ นี่ มีเป็นสีขนมปัง สีชมพู สีฟ้า สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเขียวอะไรแบบนี้นะ นี่นะคะ ก็โปรเดียวกันค่ะ 10แถม3 20แถม8นะ แล้วก็จะเป็น โอ้ เป็นกล้วยนะคะ นี้ชิ้นละ25บาทเซลล์แล้วนะ ไม่มีราคาส่งแล้วนะคะ ตัวนี้ ถ้าเซลล์นะ ก็จะเป็นกล้วยนะคะ นี่ จะนิ่มๆนะคะ แล้วก็มีแท็กมี ball chain ให้นะ ลดราคานะคะ ถูกมากๆแล้วนะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ถ้าสมมุติใครสนใจสามารถทักไลน์ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยค่ะ